สวัสดีครับพี่น้องชาววัว กิจกรรมใดๆก็ตามแต่นะครับที่เรา มุ่งเน้นหา การตอบแทนหาสิ่งตอบแทนนะครับมันก็คือธุรกิจนะครับ เราทำนาปลูกข้าวเพื่อที่จะเอาข้าวไปขายเอาเงินก็เป็นธุรกิจนะครับ เราเลี้ยงวัวนะครับเพื่อหวังที่จะขายวัวเอาเงินเราก็คือธุรกิจนะครับเราไปทำงานโรงงานเราเอาแรงงานเอาเวลาของเราไปให้นายจ้างนะครับแล้วนายจ้างก็จ่ายค่าแรงให้เราเป็นเงินเดือนเป็นรายวันก็แล้วแต่นะครับนั่นก็คือธุรกิจ แม้แต่ข้าราชการนะครับที่ไปทำงาน เป็นคุณครูเป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นทหารเป็นตำรวจก็แล้วแต่ก็คือเราเอา แรงงานเอาเวลาของเราไปทำงานตามหน้าที่ที่ราชการได้กำหนดไว้นะครับแล้วสิ้นเดือนเราก็ได้รับเงินเดือนนั่นก็คือธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจซื้อขาย แรงงานและก็เวลานะครับ ผมอยากให้เราทุกคนเนี่ยเข้าใจและยอมรับในจุดนี้ก่อนนะครับ หลายคนมักจะบอกว่าตัวเองไม่ถนัดทำธุรกิจไม่ชอบทำธุรกิจนะครับแต่จริงๆแล้วทุกคนกำลังทำธุรกิจกันอยู่นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับสามารถสร้างฐานะ จนมีความมั่นคงมีกินมีใช้ ตลอดจนถึงร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ ก็คือคนที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนั่นเอง ในทางตรงข้าม คนที่ประสบสภาวะทางการเงิน ฐานะยากจนทุกวันทุกวันนะครับยากจนลงทุกวันทุกวันเนี่ย ก็คือคนที่ประสบความล้มเหลวในการ ทำธุรกิจนั่นเองนะครับ ในการทำธุรกิจ มันหลีกพ้นไม่ได้นะครับหลีกหนีไม่พ้นในเรื่องของการที่จะต้องแข่งขันนะครับเราจะต้องมีคู่แข่งทางธุรกิจเสมอนะครับ คนที่ชนะในการทำธุรกิจ ก็จะได้กำไรมีกำไรนะครับในขณะที่คนที่แพ้เนี่ยก็จะขาดทุนนะครับ เพื่อให้ได้ชัยชนะในการแข่งขันทางธุรกิจนะครับเราจะต้องรู้จักประเมินความสามารถประเมินคุณสมบัติของทางคู่แข่งและก็ของตัวเองนะครับ มีคำพูดว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับ สำนวนนี้เนี่ยใช้ได้ดีนะครับสำหรับการแข่งขันทางธุรกิจ สมัยที่ผมยังเรียนหนังสือกันอยู่นะครับก็จะมีการสอนในเรื่องของ SWOT Analysis นะครับ ก็คือการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งวิเคราะห์โอกาสนะครับของตัวเราและของคู่แข่งนะครับก่อนที่เราจะทำธุรกิจใดๆนะครับ สมัยนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขามีการอัปเดต นะรายละเอียดในเรื่องอะไรบ้างนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อมั่นว่า SWOT Analysis นั้นก็ยังใช้ได้อยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถที่จะประยุกต์ให้เข้ากับสถานการณ์ในขณะนี้ได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ SWOT มาจาก S W O T นะครับ S หมายถึง Strength นะครับ คือความแข็งแกร่งความแข็งแกร่งในการแข่งขันนะครับ ทั้งของเราและของคู่แข่งนะครับ W ก็คือ weakness ก็คือจุดอ่อนนะครับ ทั้งของเราและก็ของคู่แข่งนะครับ O คือ opportunity นะครับ คือโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ threat ก็คืออุปสรรคนะครับ ที่จะทำให้เราประสบความล้มเหลวนะครับ เราจะต้องอนำข้อมูลทั้ง สี่ จุดนี้นะครับ เอามา รวบรวมเรียบเรียง แล้วก็เอามาประเมินว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบในการแข่งขันนะครับ ผมได้ทำการวิเคราะห์ตามหลักการของ SWOT เนี่ยนะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่ม ทำฟาร์มนะครับ ผมพบว่า หลายๆปัจจัยเนี่ยมันไม่เอื้อต่อความสำเร็จของผมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทุนเราก็มีทุนจำกัดนะครับ ในเรื่องของเวลาตัวผมเองก็มีเวลาจำกัดนะครับ ในการที่จะ มาดูแลฟาร์ม ในการที่มาดูแลวัวนะครับ แรงงานก็มีน้อยนะครับ ประสบการณ์ความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์นะครับ เราก็ไม่มีนะครับ ประสบการณ์ก็มีน้อยมากนะครับ ที่ดินเราก็มีน้อยนะครับ แล้วในเมื่อ จุดแข็งเราไม่มีเลย ในขณะเดียวกันเรามีจุดอ่อนมากมายนะครับ เรามีความไม่พร้อมมากมาย แล้วทำไมผมยังตัดสินใจ ลงทุนในการสร้างฟาร์มวัวสร้างฟาร์มวัวขึ้นมานะครับ สิ่งที่ผมเห็นจากอุตสาหกรรมเนื้อวัวที่ทำให้ผม ตัดใจทิ้งมันไปไม่ได้เลยก็คือโอกาสนะครับ ปัจจุบันเนี่ย แน่นอนว่าเรามีประชากรวัวจำนวนมากนะครับ สิบ ล้านกว่าตัว แล้วก็ผมก็คาดการณ์ว่าในปีต่อๆไปก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ความสามารถในการขายในการบริโภคเนื้อในบ้านเรานั้นก็เต็มที่แล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะ เพิ่มได้ตามอัตราการเพิ่มของประชากรวัวนะครับ แต่เมื่อมองให้ลึก ถึงรายละเอียดของตลาดนะครับ อย่างที่ผมกล่าวมาแล้วหลายครั้งนะครับว่าการบริโภคเนื้อเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองตลาดใหญ่ๆนะครับ ก็คือวัวซากอุ่นนะครับ วัวเนื้อแดงหรือวัวซากอุ่น กับวัวซากเย็นนะครับ หรือว่าวัวไขมันแทรกนะครับ ตลาดที่มัน saturated ตลาดที่มันอิ่มตัวในขณะนี้ก็คือตลาดวัวซากอุ่นนะครับ เรามีประชากรวัวซากอุ่นเนี่ยวัวเนื้อแดงเนี่ยล้นตลาดนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเนื้อซากเย็นนะครับ เนื้อไขมันแทรกเนี่ย ตลาดกำลังโตความต้องการกำลังเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันความสามารถในการตอบสนองตลาดมันยังมีอยู่น้อยมากนะครับ นั่นทำให้เราเนี่ย ยังจำเป็นต้องนำเข้าเนื้อวัวค่อนข้างมากนะครับ ปีหนึ่งก็หลายหมื่นตัน ห้าหกหมื่นตันนะครับ ในขณะที่ตลาดส่งออกตลาดต่างประเทศนั้นก็ยังเปิดกว้างค่อนข้างมากนะครับ และด้วยโอกาสทางการตลาดที่มันเปิดกว้างอยู่นี่เองนะครับ มันทำให้ อีกหัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการแข่งขันนะครับความสำคัญของการแข่งขันก็ลดน้อยลงนะครับในเมื่อของเนี่ยมันยังมีไม่พอขายนะครับดังนั้นการแข่งขันในเรื่องของการขายก็จะน้อยลงนะครับ ดังนั้นในเรื่องของคู่แข่งทางด้านการตลาดก็จะลดความสำคัญลงไปด้วยนะครับ ความท้าทายที่แท้จริงมีอย่างเดียวก็คือ อ่าความคาดหวังความต้องการของตลาดนะครับเราจะต้องสร้างผลิตภัณฑ์ของเราสร้างเนื้อของเราให้สามารถตอบโจทย์ตอบความต้องการของตลาดให้ได้เท่านั้นเองนะครับถ้าเราทำได้เราก็ขายได้นะครับ เมื่อเราพูดถึงความต้องการของตลาดนะครับตลาดเนื้อซากเย็นแน่นอนนะครับเน้นที่ไขมันแทรกนะครับ วัวไขมันแทรกที่คุณภาพที่เป็นที่ยอมรับมากที่สุดก็คือวัววากิวนะครับวัวไทชิมะของญี่ปุ่นนะครับ ในการเลี้ยงวัว ซากเย็นวัวไขมันแทรกเนี่ยนะครับจะต้องใช้เวลาในการยืนโรงนานมากนะครับอย่างน้อยๆก็คือสิบสี่เดือนนะครับเพื่อให้ได้มีไขมันแทรกกล้ามเนื้อที่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าในการขุนระยะยาวนะครับ ก็จะต้องใช้วัวที่มีเฟรมค่อนข้างใหญ่นะครับคือเมื่อขุนเต็มแล้วน้ำหนักก็ไม่ควรจะน้อยกว่าหกร้อยกิโลกรัมนะครับ การเลี้ยงวัวที่มีเฟรมใหญ่ๆนะครับใช้ทุนสูงมากนะครับโดยเฉพาะวัวแม่พันธุ์เนี่ยนะครับ ต้องใช้อาหารจำนวนเยอะมากนะครับเราไม่สามารถ เอาวัวไปผูกล่ามตากแดดตากลมแล้ววัวมันจะอ้วนขึ้นมาเองได้นะครับวัวจะสมบูรณ์พันธุ์ขึ้นมาเองได้นะครับเราจะต้องมีอาหารที่มันเพียงพอนะครับ วัวเนี่ยโดยเฉพาะวัวแม่พันธุ์เนี่ยถึงที่จะมีความสมบูรณ์พันธุ์นะครับเราถึงจะได้ผสมพันธุ์ถึงจะได้ลูกวัวขึ้นมานะครับซึ่ง ในขั้นตอนการเริ่มต้นแบบนี้นะครับเรามีข้อจำกัดหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชี่ยวชาญความชำนาญนะครับ ผมจึงต้องแบ่งการสร้างฟาร์มการสร้างธุรกิจฟาร์มวัวนี่นะครับออกเป็นเฟสเฟสออกเป็นช่วงๆนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับศักยภาพของตัวเรานะครับ โดยในเฟสแรกเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวหลายรอบแล้วนะครับว่า ผมตั้งใจผมอยากจะได้วัวแม่พันธุ์ลูกผสมชาโรเล่นะครับ ที่มีเฟรมสามร้อยถึงสี่ร้อยกิโลกรัมนะครับ ที่ผมวัวเลือกวัว ลูกผสมชาโรเล่ก็เพราะว่าวัวชาโรเล่เนี่ย สามารถทำวัวเนื้อแดงก็ได้นะครับสามารถทำวัวซากเย็นวัวไขมันแทรกก็ได้นะครับถึงแม้ว่าวัวไขมันแทรกเนี่ย จะได้เกรดไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ดีกว่าวัวลูกผสมบรามันและก็บีฟมาสเตอร์แน่นอนครับ วัวแม่พันธุ์ ลูกผสมชาโรเล่นะครับที่มีเฟรมมีน้ำหนักตัวประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัมนี่แหละครับ ถ้าให้ลูกที่เป็นตัวผู้นะครับเมื่อเราขุนอ้วนเต็มนะครับที่อายุลูกวัวประมาณสามปีนะครับ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณไม่น้อยกว่าห้าร้อยกิโลกรัมนะครับ ห้าร้อยถึงหกร้อยกิโลกรัมซึ่งวัวไซส์นี้นะครับ ถ้าเป็นวัวเนื้อแดงนะครับก็สามารถใช้ในประเทศก็ได้หรือจะเป็นส่งออกไปเวียดนามก็ได้นะครับ เอาวัวส่งออกไปเวียดนามเนี่ยก็คือน้ำหนักไม่น้อยกว่าห้าร้อยกิโลกรัมนะครับดังนั้นเนี่ย ลูกวัวจากแม่แม่วัวเฟรมนี้นะครับก็สามารถที่จะทำตลาดได้ทั้งสองตลาดนะครับ วัวแม่พันธุ์เฟรมสามร้อยถึงสี่ร้อยกิโลกรัมนี่นะครับ ถือว่าเป็นเฟรมกลางค่อนข้างเล็กนะครับ ยังต้องการอาหารยังใช้อาหารในการเลี้ยงไม่มากนักนะครับถ้าคิดเป็นโปรตีนก็ประมาณนี่แหละครับวันละ สามร้อยถึงสี่ร้อยกรัมนะครับ ก็อย่างที่ผมทำงานมาตลอดนะครับก็คือให้กินอาหาร ที เอ็ม อาร์ วันละประมาณสิบกิโลนะครับโปรตีน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่จะรักษา body condition ของแม่วัวได้นะครับ ต้นทุนก็จะอยู่ที่ประมาณต้นทุนเฉลี่ยนะครับประมาณตัวละสิบห้าบาทต่อวันนะครับ แล้วเมื่อ หลังจากห้าปีผ่านไปนะครับเราจะเริ่มได้ขายวัวได้ขายลูกวัวนะครับเราจะเริ่มได้มีรายได้หมุนเวียนผมก็จะไม่ต้องอควักทุนเพิ่มอยู่ทุกวันนะครับ นั้นเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถขยายเฟรมแม่พันธุ์วัวได้นะครับเป็น ห้าถึงหกร้อย กิโลกรัม หลังจากนั้นเราก็จะสามารถที่จะผลิตเนื้อที่มีคุณภาพที่สูงขึ้นนะครับเอาวากิวมาใส่นะครับเพื่อจะผลิตเนื้อไขมันแทรกนะครับ และนี่ก็คือแผนการของผมนะครับก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับข้อมูลดีๆแง่คิดดีๆจากแนวคิดของผมนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมสวัสดีครับ